กูถามมึงนะ กูถามจากใจเนี่ย ว่ามึงเป็นลูกกูบ่ ฮะ มึงเป็นแค่จังซี่ มึงทำไมทำแบบนี้ กูพูดกับมึงกี่ครั้ง มึงก็ไม่เคยจำ กูบอกทุกคนว่ามึงนี่คือลูกของกู เดือนก่อน 700,000 กูถามว่า คืออะไร เดือนที่แล้วอีก 450,000 มึงคิดว่ากูหาเงินเก่งหรือไง มึงถึงทำแบบนี้ มึงใช่ลูกกูหรือเปล่า ฮะ กูถามมึง กูถามมึง มึงใช่ลูกกูหรือเปล่า ฮะ คนอย่างมึงเนี่ย บอกก็ไม่เคยจำ เดือนนี้อีก 550,000 กูจะหาตังค์มาจากไหน
ใจเย็นครับ ใจเย็น
ใจเย็นขั้วยังอ่ะ
อย่าใส่อารมณ์ทีล่ะ
มันต้องใส่ก็
ลูกมันก็คือลูกนั่นล่ะ
ลูกพ่อมึงนี่แหละ มึงหายไปใส่มา มึงเอาตัวมึงให้รอดกัน เอาตัวมึงให้รอดก่อน ฮะ ติดจังติดผู้หญิงติดกะหรี่เนี่ย บ้านซองหนึ่งเห็นไหมเนี่ย มึงเห็นไหมเนี่ย มีแต่ขี้ไก่ ไปกวดได้ ติดจัง ไปเดือนสองเดือนไปหาแม่งบ่ บ้านซองฟังปกชิบหายเลย ติดจังติดกะหรี่เนี่ย
ติดกะหรี่มันเรื่องธรรมดาตั๋ว เจ้าเคยติดอยู่แม่นบ่
ทะลึ่งแล้ว ทะลึ่งแล้ว มึงไปเลย
เสียผมไปติดผู้ชาย ติดกระเทยนั่นบ่ ติดกะหรี่มันถูกต้องแล้วตั๋ว
มึงไปกวดเลย กวดขี้ไก่เลย ไป
ได้อยู่ครับ ผมกวดอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าเจ้าใจเย็นๆ จังใดก็ลูกเจ้าของ ลูกเฮาคือเก่านั่นล่ะ
มันไม่ลูกกูหรอก ถ้ามึงเป็นลูกกูมึงไม่ทำแบบนี้ มึงมันต่ำจริง กูพามึงมาถึงตรงนี้แล้ว กูพามึงถึงตรงนี้แล้ว กูพามึงถึงตรงนี้ แต่มึงกลับมาตรงนี้ มึงกลับมาตรงนี้ ไอ้ลูกชั้นต่ำ มึงนี่มันต่ำจริงๆ มึงไม่กับกูไม่ใช่ลูกกูอีกแล้ว